สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนบ้านสวนชินโชติพาเพลินพามาชม สระปลานะคะเพื่อนๆปล่อยปลาทับทิมไว้ค่ะ ปล่อยพอได้อยู่ได้กินจ้าทำสวนผสมผสานมีสระเล็กๆมีปลา ปลาทับทิมค่ะเพื่อนๆ ตัวประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆฝ่ามือ ค่ะ เขามีอาหารกินเยอะค่ะเพื่อนๆเขากินตะไคร่น้ำข้างสระ ข้าง ขอบสระ เวลาน้ำขึ้นเนาะ น้ำขึ้นน้ำอะไรมันมีตะไคร่ตาม เมื่อก่อนมันมีไม้อันนี้ไงเนี่ย หญ้าหนามเนี่ยแล้วพ่อบ้านเอามีฟันเอาฟันล้มลงแล้วทีนี้เขาคงเน่าคงอะไรเขาก็หากินอะไร ข้างๆขอบสระนี่แหละค่ะเพื่อนๆมีเศษข้าวเศษอะไรก็มาให้กิน ส่วนมากไม่ค่อยได้เอาอาหารให้กินค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ เขาไม่ค่อยคุ้นกับอาหารสักเท่าไหร่เนาะ เพราะไม่ค่อยได้เอาหัวอาหารให้กิน กินแต่ข้าวค่ะ นี่ไง เขามีอาหารตามขอบสระเนาะเพื่อนๆเนาะดูดู ปล่อยปลาทับทิมพอได้อยู่ได้กินค่ะเพื่อนๆ เขาก็ออกลูกออกหลานมาเยอะแยะเลยนะคะเตะแดงเต็มเลยค่ะ ปีที่แล้วนี่ปลาช่อนค่ะเพื่อนๆปลาช่อนมันเข้ามาได้ มาเลี้ยงลูกคอกอยู่แล้วปลาช่อนหายไปไหน เขาออกได้หรือเปล่าปลาช่อนเนาะ นี่ค่ะ ทำสวนผสมผสานกับปล่อยปลาเนาะพอได้อยู่ได้กิน อยากกินก็เอาเบ็ดมาตกเอาค่ะเพื่อนๆ น้ำลึกค่ะ พ่อบ้านก็เอาบัวมาปลูกไว้ แกถอนให้ไปขายนะดอกดอกบัวสายบัวได้ทีละห้าสิบหกสิบบาทช่วงนี้ไม่เห็นออกเลยไม่มีดอก มีไม่ค่อยเยอะ ตัวอ้วนตุ๊บปุ๊บเนื้อแน่นค่ะเพื่อนๆ เลี้ยงไว้พอได้อยู่ได้กินค่ะเพื่อนๆ นี่ไงเถามันลูกเห็บอันนี้ปลูกทีหลังเพื่อนๆจ๋าอันนี้ปลูกทีหลังยังไม่เป็นลูก ขนุนไม่อร่อยใช่ไหมก็เลยเอามันลูกเห็บมาปลูกใส่ เหนียวไม่อร่อย มาดูมะนาวต้นนี้เพื่อนๆ ต้นเดียวนี่แหละทั้งสวน ต้นใหญ่มาก บัวเขาออกสีโอรส กรอบหวาน เราซื้อมาปลูกเราก็ลืมเนาะว่ามันเป็นพันธุ์อะไรไปถาม แม่ค้าที่ขายที่เราไปซื้อพันธุ์เข้ามาเขาบอกว่าจำปากรอบ อร่อย มีต้นเดียวแค่นี้แหละค่ะเพื่อนๆนอกนั้น ขนุนอะไรก็ไม่รู้ซื้อพันธุ์มา ไม่อร่อยเหนียวแล้วก็มีน้ำ นี่ค่ะ พ่อบ้านเห็นว่ามันอร่อยก็เลยฉีดยาฉีดฮอร์โมนใหญ่เลย กินดีอยู่ต้นเดียวนี่ละจ้า จำปากรอบ นี่จ้า มาดูจันผากันเพื่อนๆดู เอาเม็ดมา หว่านไว้เพื่อนๆแล้วทีนี้เขาขึ้นมาพ่อบ้านก็เอาใส่ถุงดำ แกก็ว่าจะไปปลูกตามสวนนั่นแหละ ไม่มีเวลาไม่มีโอกาสได้ไปปลูกแกมันก็อยู่ตรงนี้แหละ โตแล้วต้นจันผา นี่จ้าเพื่อนๆเราไปซื้อเขาเขาก็บอกทองประเสริฐทองประเสริฐ แต่พอเราเอามาปลูกติดลูก มันเหนียว บัวเข้าหนาแล้วก็มีน้ำแล้วก็เหนียวไม่อร่อย เรามันมันอยู่อย่างนี้แล้วก็ไม่โค่นละปล่อยไว้อย่างนี้แหละเสียดาย พาเพื่อนๆมาชม ต้นทุเรียนค่ะ เราก็ไปชม ช่องเพื่อนๆเนาะเพื่อนๆเขาก็มีวิธี ปลูกต้นทุเรียนแล้วดูแล อย่างนู้นอย่างนี้เราก็เอามาประยุกต์ใส่สวนเรา เขาบอกว่า ให้โกยดินขึ้น ก่อนที่จะปลูกให้ทำเป็น กระทะคว่ำแต่เราไม่ได้ทำเนาะ ปลูกแบนๆเลย ทีนี้พ่อบ้านบอกว่าเดี๋ยวจะโกยดินขึ้นเป็นกระทะคว่ำ เขาชอบน้ำแต่ไม่ชอบแฉะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ต้นใหญ่ละ ต้นเท่าแขนแล้วค่ะ แล้วก็ปลูกไปคอยลุ้นไปจ้ะเพื่อนๆ ทุเรียนมันเป็นผลไม้ใหม่สำหรับเราเนาะ อย่างเรานี่ก็รู้จักแต่มะม่วงขนุนนั่นแหละ นี่อีกต้นนึงต้นนี้ก็ใหญ่แล้วค่ะ ช่วงแล้งที่ผ่านมานี่โอ้ย แล้งมากสุดๆเลย อันนู้นอีกต้นนึงค่ะเพื่อนๆ พ่อบ้านเอาตะไคร้มาปลูกรอบ แกบอกว่าเดี๋ยวต้องขุดออกเพราะว่ารากราก ตะไคร้เนี่ยมันไม่มันไม่เหมือนรากแฝกรากแฝกมันจะตรงลงไปแต่ราก ตะไคร้นี่มันจะไปตีวงกว้างมันไปกินอาหารจากทุเรียนหมดหนีทุเรียนหมด ทุเรียนก็เลยต้นเล็กกระจิ๋วหลิวเลย พ่อบ้านบอกว่าเดี๋ยวต้องขุดตะไคร้ออกย้ายที่ปลูกใหม่ไม่เอาละ ตายไปหนึ่งต้นค่ะเพื่อนๆปีนี้ต้นทุเรียน ที่ต้นใหญ่นะตายไปหนึ่งต้นแต่ต้นเล็กตายไปสามสี่ต้น ต้นเล็กเนาะขาดน้ำต้นใหญ่นี่เขาก็พอทนทานได้ ต้นมะยงชิดก็โตแล้วค่ะปีนี้ได้กินลูกแล้วค่ะเพื่อนๆรสชาติหวานอร่อยมาก เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูมันอีกหนึ่งอย่าง เพื่อนๆรู้จักกันหรือเปล่า นี่ค่ะเพื่อนๆเขาเรียกว่ามันลูกเห็บ มันลูกเห็บ เอาไปต้มค่ะเพื่อนๆเหนียวมากนี่ค่ะ มันลูกเห็บเขาก็จะร่วงเองเขาเลยนะ นี่ค่ะเพื่อนๆพอเขาแก่แล้วเขาก็จะร่วงเองเขาเลย เขาเลยเรียกว่ามันลูกเห็บมันก็เท่าลูกเห็บนั่นแหละค่ะเพื่อนๆดู อันนี้เขาคงไม่แก่เนาะเขาถึงไม่ร่วง ถ้าเขาแก่เขาก็ร่วงเองเขาเลย หรือไม่ร่วงแล้วก็เด็ดได้เนาะนี่ไง นี่เขาก็ติดแค่นี้เดียวนี่ไง มันลูกเห็บค่ะเพื่อนๆเหนียวมาก นี่ค่ะ เดี๋ยวต้องหาตะกร้าอะไรมาเก็บไว้ มันลูกเห็บค่ะเพื่อนๆ นี่จ้าเพื่อนๆนี่ไงมันลูกเห็บ ต้มเหนียวมาก นี่ค่ะเพื่อนๆ เรียกมันลูกเห็บ คนโบราณคนที่เขาเคยกินเท่านั้นแหละค่ะเขาซื้อกิน เอาไปขายก็ ขายเป็น โลละสามสิบบาทแพงเหมือนกันนะคะเพื่อนๆมันลูกเห็บ เพราะมันหายากคนไม่ค่อยปลูก มาดูขนุน ขนุนต้นนี้อร่อยมากจำปากรอบเพื่อนๆอร่อยค่ะ ปลูกไว้หลายต้นเหมือนกันแต่ไม่ใช่จำปากรอบเป็นขนุนอะไรก็ไม่รู้ บัวใหญ่มากแต่มีน้ำแล้วก็เหนียวไม่อร่อยแต่ต้นนี้อร่อย พ่อบ้านก็เตรียมมาไถพรวนไว้แล้วจ้ะเพื่อนๆเอาไว้ปลูกอะไรก็ไม่รู้เออแกจะปลูกตะไคร้แกจะเอาตะไคร้ออกจากต้นทุเรียน แกมาไถไว้ อันนี้เป็นต้นกระทือเพื่อนๆ เอามาจากป่ามาปลูกไว้ เผื่อเรานึกอยากกินเราก็ไม่ต้องไปป่า นี่ค่ะ หน่อกระทือ พาเพื่อนๆมาชมสวนนี่แหละจ้าเพื่อนๆ ต้นกระเจียวก็คงจะหมดอาหารแล้วเนาะ ดินแน่นดินอะไรละแข็งละ ดูใบเขาไม่งามแล้วเพื่อนๆ เราปลูกผลไม้ผสมผสานไว้ค่ะในสวน อันนี้เป็น มะยงชิดค่ะเพื่อนๆ มะยงชิดนี่ทนมาก เป็นผลไม้ที่ทนอดทนมากๆเลย ใจแข็งมากๆเพื่อนๆ เขาไม่ได้รับน้ำเต็มที่เขาก็ไม่เฉาไม่ตาย แต่ทุเรียนนี่ไม่ได้ ทุเรียนตาย ทุเรียนตายไปสามต้นสี่ต้นละ ทำสวนผสมผสานน้อยๆเนาะเพื่อนๆเนาะ ก็พาเพื่อนๆมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอยู่บ่อยๆอย่างนี้ละจ้า อันนี้ถั่วฝักยาวจ้า เป็นฝักน้อยๆแล้ว นี่จ้า มีข้าวโพด ปลูกข้าวโพดแซมด้วย ถั่วฝักยาว หนึ่งแถวก็พอแล้วค่ะเพื่อนๆ พอได้เก็บขาย ปลูกอย่างละนิดอย่างละหน่อย พ่อบ้านไม่ได้ปลูกให้เยอะหรอกจ้า เพื่อนๆจ๋าทุเรียนต้นนี้ได้หนึ่งปีแล้ว หนึ่งปีแล้วเพื่อนๆ ดู เขารอดตายจากหน้า หน้าแล้งมา นี่จ้า ถ้าเขารอดตายแล้วเขาโต สูงสองท่วมหัวเรานี่ก็ ชื่นใจแล้วค่ะ ปลูกทิ้งไว้เพื่อนๆ ผสมผสาน อย่างละห้าต้นสิบต้นจ้า อันนี้ก็เป็นมะยงชิดไข่ไก่ พืชผักในสวน เตรียมไถที่ไว้แล้วค่ะเพื่อนๆ ไถพรวนไว้ละ หมักดินไว้แล้วค่ะ เอาไว้ปลูกบรอกโคลี่ บรอกโคลี่ก็อายุ ยาวมาก สองเดือนกว่าจะได้เก็บขาย แต่เวลาเราเก็บขายเราขายได้เรื่อยๆค่ะเพื่อนๆ เก็บขายได้เรื่อยๆ ผลไม้รากไม้ที่เราปลูกไว้ก็งาม